ครับ สวัสดีตอนบ่ายนะครับ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของ AI นะครับ น่าจะเป็นเทคโนโลยีที่ทุกๆคนกำลังก็เลยอยู่ในกระแสแล้วก็พูดถึงอยู่นะครับ จริงๆ AI ก็มีมานานแล้ว เท่าที่ผมจำได้นี่ตั้งแต่สมัยเรียนนะครับ ก็ผมว่าน่าจะ สามสิบ ปีได้แล้วมั้งครับ ที่เราพูดถึงเรื่องของ AI นะครับ มันเป็นสิ่งอะไรที่ทุกคนกำลังเขาเรียกอะไรเอ่ออยากให้มันเกิดขึ้น เพราะว่ามันมีในเรื่องของประสิทธิภาพต่างๆ การทำงานที่ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ หลายๆคนอาจจะมีความคิดว่าเอ๊ะ AI Machine Learning มันแตกต่างกันอย่างไรนะครับ แล้วก็มันจะเกี่ยวข้องกับหุ่นยนต์หรือเปล่านะครับ มันจะมาช่วยธุรกิจของเราได้อย่างไรบ้าง เดี๋ยววันนี้เราจะมานะครับทำความเข้าใจแล้วกันนะครับ ว่าไอ้เทคโนโลยีอัจฉริยะตรงนี้เนี่ยมันจะมาช่วยในธุรกิจของเราได้อย่างไรนะครับ โดยที่เราก็จะมุ่งเน้นไปในเรื่องของระบบ ERP ที่เรียกว่า Enterprise Resource Planning นะครับ หรือว่าระบบ AI นะครับกับระบบ ERP ที่มันจะทำให้ระบบ ERP เนี่ยจะกลายเป็น ERP ยุคใหม่ ที่สามารถที่จะมีประสิทธิภาพต่างๆ ได้ดีมากยิ่งขึ้นอย่างไรนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยผมอาจจะขอเกริ่นนิดนึงแล้วกันนะครับว่า AI ก็ไม่ใช่สิ่งใหม่นะแล้วก็หลายๆคนก็พูดถึงอยู่ด้วยนะครับ ช่วงในปี หนึ่ง ปีหรือ สอง ปีที่ผ่านมาเนี่ยทุกคนก็จะพูดถึงเรื่องของ ChatGPT นะครับพูดถึงเรื่องผลกระทบของ AI นะครับมีหลายๆหน่วยงาน เช่น OpenAI ที่เขาเปิดตัวในเรื่องของระบบแชทนะครับทำให้ทุกคนเหมือนกับตื่นตัวขึ้นมาแล้วว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นกับโลกของเทคโนโลยีนะครับชีวิตการดำเนินชีวิตต่างๆ เราจะเปลี่ยนแปลงไหม เราจะตกงานหรือเปล่า ธุรกิจเราจะไปรอดหรือเปล่า AI จะมาช่วยเราได้อย่างไรบ้าง ผมเชื่อว่า นะครับกระแสหรือคำพูดเหล่านี้เองเนี่ยนะมันก็เริ่มเข้ามามีบทบาทมากขึ้นกับธุรกิจและธุรกิจธุรกิจเองนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารหรือว่าคนที่ใช้งานเองก็ตามนะครับก็เริ่มมองหาแล้วว่า AI จะมาช่วยของเขาได้อย่างไรบ้าง อันนี้เป็นยกตัวอย่างแล้วกันนะครับ ผมเชื่อว่า บุคคลเหล่านี้น่าจะเป็นบุคคลระดับผู้นำของโลกนะครับ แล้วก็ให้ความสำคัญในเรื่องของการนำ AI เข้ามาใช้นะไม่ว่าจะเป็นเจ้าพ่อของ Amazon Jeff Bezos นะครับเขาก็บอกว่า AI เนี่ยมันก็น่าจะเป็นยุคทองมาแล้วนะครับที่จะช่วยแก้ไขปัญหาต่างๆได้ มันไม่ได้มีอยู่ในนิยายวิทยาศาสตร์นะครับหรือสตีเฟนฮอว์กินส์ที่ถือว่าเป็นหนึ่งในอัจฉริยะบุคคลที่รอง พอๆกับอัลเบิร์ตไอน์สไตน์เลยกันนะครับก็บอก AI เองก็เป็นทั้งสิ่งที่ดีที่สุดแล้วก็อาจจะเป็นสิ่งที่เลวร้ายที่สุดสำหรับมวลมนุษย์ก็ได้นะครับหรือบิลเกตเองก็ตามเขาก็บอกว่า AI เนี่ยจะกลายเป็นพื้นฐานนะครับเหมือนกับ เราประดิษฐ์นะครับหรือได้สร้างตัว Microsoft เอ่อ Microprocessors นะครับหรือว่าคอมพิวเตอร์ พี ซี หรือว่าอินเทอร์เน็ตซึ่งมันจะกลายเป็นพื้นฐานแล้วก็มาปฏิวัตินะครับวงการอุตสาหกรรมหรือปฏิวัติโลกนะครับหรือแม้กระทั่งนะฮะซุนดาพิชัยนะครับที่เป็น CEO ของ Google เองก็ตามนะครับก็ยังให้ความสำคัญว่า AI เนี่ยกลายเป็นเครื่องมือสำคัญแล้วกันนะครับที่อยู่อ่าเขาเรียกมีความสำคัญแล้วก็มีผลกระทบต่อการทำงานในมวลมนุษยชาติของเรานะครับซึ่งก็จะเห็นนะครับว่าทาง Google เองที่ผ่านมาเนี่ย พอเกิดการเปิดตัวของตัว ChatGPT ปุ๊บ Google เองก็คงจะอยู่นิ่งไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่า ขุมทรัพย์หรือรายได้หลักๆของเขาเนี่ยมาจากการค้นหาหรือ Search Engine ใน Google นะครับนั้นถ้าพฤติกรรมการค้นหาเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปนะครับเป็นในรูปแบบของแชทนะแล้วก็มีการตอบคำถามที่ที่มันดีมากกว่าแล้วก็สามารถที่จะเข้าใจมนุษย์ได้มากกว่าที่เป็นแค่ เว็บไซต์แล้วต้องคลิกเข้าไปแล้วไปอ่านบทความอีกทีหนึ่งซึ่งไม่แน่ใจว่าการคลิกไปครั้งนั้นเนี่ยมันจะได้คำตอบหรือเปล่านะครับนั้นบทบาทของ Google เนี่ยต่อไปมันอาจจะหมดน้อยลงนะครับเพราะว่า AI ที่เป็นลักษณะของแชทเนี่ยเข้ามามีบทบาทมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะทาง Microsoft เองก็ตามเขาก็มีการอะไรไปลงทุนในตัว ChatGPT แล้วก็จะนำเอาตัว ChatGPT ตัวนี้นะครับเทคโนโลยีเนี่ยเข้ามาใส่ไว้ในตัว Microsoft Office และในทุกๆ Product ของตัว Microsoft ซึ่งผมก็เชื่อว่ามันก็จะทำให้เกิดการปฏิวัตินะครับการใช้งานซอฟต์แวร์ต่างๆนะครับซึ่งตรงนี้เองนะครับหลายหน่วยงานเองนะครับไม่ว่าจะเป็น SAP นะครับก็มีการนำเอาตัวระบบแชทระบบ AI เข้ามาใช้ในตัวผลิตภัณฑ์หรือโซลูชันของเราเองด้วยนะครับซึ่งเดี๋ยวช่วงท้ายเราจะมาดูกันแล้วกันนะครับว่าทางโซลูชันแต่ละที่เนี่ยมีการนำเอา AI มาใช้ได้อย่างไรบ้างนะครับและสุดท้ายคุณอีลอน มัสก์เองนะครับจริงๆก็เป็นหนึ่งในผู้ก่อตั้งของตัว OpenAI นะครับเขาก็บอกว่าอืม AI ก็เป็นอะไรที่น่ากลัวเหมือนกันเนอะเรากำลังเรียกเชิญปีศาจมาที่จะทำให้อะไรการ ปฏิวัติการทำงานนะครับรวมไปถึง AI เนี่ยมันอาจจะกลายมาเป็นสิ่งที่มาทำร้ายเราก็ได้นะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นในมุมมองของผู้บริหาร ของผู้นำทั่วโลกนะครับจะได้เห็นว่า AI เนี่ยมันจะกลายเป็นทั้งสิ่งที่ดีและสิ่งที่ไม่ดี แต่ในแง่ของธุรกิจเองเราคงจะต้องดูนะครับว่า AI มีผลกระทบกับเราอย่างไรบ้างอันนี้เป็นหนึ่งในงานวิจัยนะครับของทาง Pricewaterhouse นะครับที่เขาได้มีการรวบรวมแล้วก็ได้ทำการประเมินนะครับว่าการให้คะแนนนะ indicate ว่าเอ่อ AI เนี่ยจะมีผลกระทบต่ออุตสาหกรรมอะไรบ้างนะครับและมีผลกระทบนะครับในระยะสั้นกลางและยาวอย่างไรบ้างในการที่จะนำเอา เอ เข้า AI เข้ามาใช้ได้อย่างสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นนะครับถ้าดูจากในนี้แล้วเนี่ยสกอร์เนี่ยเราก็จะเห็นนะครับแน่นอน Healthcare นะครับมาอันดับหนึ่งเลยแล้วก็มาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับมีการเอา AI เข้ามาใช้ในช่วงนี้อยู่แล้วนะครับแล้วก็จะเริ่มมีมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆจนไปในระยะ เจ็ดถึงสิบ ปีข้างหน้าด้วยซ้ำไปนะครับรองลงมาจริงๆก็สกอร์เท่าๆกันนะครับก็คือตัว Automotive นะครับในธุรกิจ ยานยนต์นะครับซึ่งเราจะสังเกตนะครับว่าเริ่มมีการนำเอา AI เข้ามาใช้ในเรื่องของการขับขี่นะครับไม่ว่าจะเป็นขับขี่โดยอัตโนมัตินะครับหรือว่าการนำเอา AI เข้ามาช่วยในเรื่องของการจัดการนะครับเรื่องของระบบต่างๆที่อยู่ในรถยนต์ซึ่งตอนนี้มีบทบาทอย่างมากนะครับหลายๆหน่วยงานเองหลายๆบริษัทเองก็นำเอา AI เข้ามาใช้ในเรื่องของรถยนต์นะครับซึ่งก็ เชื่อว่าในระยะเวลาไม่เกินเจ็ดปีนะครับความสมบูรณ์แบบของตัวรถยนต์ที่นำเอา AI เข้ามาใช้เนี่ยมันจะเริ่มอิ่มตัวมากขึ้นนะครับรองลงมาก็จะเป็นหน่วยงานของฝ่าย บริการการเงินนะครับธนาคารนะหรืออาจจะเป็นสถาบันการเงินต่างๆก็เริ่มนำเอา AI เข้ามาใช้โดยเฉพาะในระยะเวลาถึง ศูนย์ถึงเจ็ด ปีเนี่ยนะครับจะเห็น AI เข้ามาช่วยในเรื่องของสถาบันการเงินมากยิ่งขึ้นนะครับการตรวจจับความผิดพลาดของ transaction นะครับ การนำเอา AI มาช่วยประสิทธิภาพในเรื่องของการเอ่อเงินต่างๆเราก็จะเห็นตรงนี้มากขึ้นนอกเหนือจากนี้ก็จะมีเรื่องของธุรกิจที่เป็นโลจิสติกบ้างนะครับธุรกิจที่เป็นเทคโนโลยี entertainment อ่านี่ก็จะเห็นเยอะเลยนะครับผมว่าต่อไปเนี่ยการนำ AI เข้ามาช่วยในเรื่องของการแต่งเพลงเอา AI มาช่วยในเรื่องของการจัดการเรื่องรูปภาพต่างๆเนี่ยเราจะเห็นบทบาทตรงนี้มีมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆนะครับรวมไปถึงธุรกิจที่เป็น retail นะครับในระยะ สามถึงสี่ ปีข้างหน้าเนี่ยนะครับเราจะเห็น AI มากยิ่งขึ้นนะครับโดยเฉพาะธุรกิจ retail เรื่องของ transaction เรื่องของการได้มาเรื่องของสมาชิกเรื่องของการให้คะแนนเรื่องของ การนำเอา AI มาช่วยเรื่องของการขายต่างๆนะครับเราก็จะเห็นภาพของ AI มากขึ้นในธุรกิจที่เป็น retail นะครับจนไปถึงเรื่องของธุรกิจที่เป็นพลังงานแล้วก็ในโรงงานอุตสาหกรรมหรือฝ่ายผลิตนะครับซึ่งภาพเหล่านี้เนี่ยเราก็จะเห็นว่า AI เนี่ยก็จะมีผลกระทบทั้งหมดเลยผมไม่แน่ใจนะครับว่าพวกเราอยู่ใน sector ไหนนะครับแต่ผมมั่นใจนะครับว่าทุกๆ sector เองจะต้องได้รับผลกระทบจากการนำเอา AI เข้ามาใช้นะครับแต่นอกเหนือจาก sector เหล่านี้แล้วเนี่ยถ้าเราเจาะลึกลงไปในแต่ละหน่วยงานแต่ละส่วนนะครับที่อยู่ภายในองค์กรแล้วกัน เราสามารถที่จะบอกได้เลยว่า AI เนี่ย จะเข้ามามีบทบาทนะครับกับหน่วยงานของเราได้ยังไงอย่างไรบ้าง นะอันแรกเลยที่น่าจะมีบทบาทเยอะหน่อยนะครับก็คือส่วนที่สัมผัสกับทางลูกค้าที่เป็นในเรื่องของตัว customer experience นะครับหรือ ซี เอ็กซ์ นะครับตรงนี้ก็จะทำให้เกิดการ engage การปฏิสัมพันธ์กับทางลูกค้านะครับการสร้างประสบการณ์ที่ดีให้กับลูกค้าการได้ลูกค้าใหม่ๆนะครับทำอย่างไรถึงเราถึงจะรู้จักลูกค้ามากยิ่งขึ้น นะการนำเอา AI เข้ามารวบรวมข้อมูลที่เป็น Big Data นะครับพฤติกรรมของลูกค้าเหล่านี้เนี่ยมันก็จะอยู่ในเรื่องของการนำเอา AI เข้ามาใช้แล้วก็สร้างประสบการณ์ที่ดีให้กับลูกค้าก็หวังว่านะครับลูกค้าก็จะก็มีความสุขมากยิ่งขึ้นแล้วกันในการที่เราเข้าใจลูกค้ามากขึ้นแล้วก็สามารถที่จะนะครับหลีกเลี่ยงหรือว่านำเสนอสินค้าและบริการให้กับลูกค้า อีกส่วนหนึ่งที่มีความสำคัญก็คือในเรื่องของกระบวนการนะเราจะเห็นว่าการนำเอา AI เข้ามาใช้เนี่ยจะเอามาช่วยในเรื่องของนอกเหนือจากสร้างรายได้และความประทับใจลูกค้าละก็เอามาช่วยเรื่องกระบวนการที่เป็นอัตโนมัติมากยิ่งขึ้นกระบวนการที่จะทำไงให้ลดต้นทุนได้มากยิ่งขึ้นเรารู้อยู่ดีแล้วครับว่า AI จะมาช่วยในเรื่องของการทำงานที่ซ้ำซ้อน เอ่อไม่ซ้ำซ้อนก็แหละซ้ำซากนะทำงานอะไรที่เยอะๆบ่อยๆนะครับยกตัวอย่างเช่นการสแกน invoice หรือใบสั่งซื้อนะครับที่มันมี transaction แบบเยอะมากๆในแต่ละวันนะการป้อนข้อมูลต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันเป็นกระบวนการที่ เขาเรียกอะไรเอ่อทำงานแล้วซ้ำๆนะครับแล้วก็ใช้คนแล้วก็หลายๆกระบวนการเองเนี่ยถ้าเรายังใช้คนอยู่เนี่ยมันก็อาจจะล่าช้าไปนะครับนั้นการนำเอา AI ที่อยู่ในรูปแบบของ robot มันก็สามารถที่จะมาช่วยตรงนี้ได้ได้เหมือนกันนะครับ รวมไปถึงเรื่องของการเงินนะครับ เรื่องของการวางแผนการเงินนะครับ การที่เราจะ ประเมินนะครับในเรื่องของ cash flow นะครับ ในเรื่องของต้นทุนเหล่านี้เนี่ยก็สามารถจะนำเอา AI นะครับ แล้วก็มีบทบาทมากนะครับ ในเรื่องของการนำเอามาใช้ในธุรกิจ นั้นก็จะเห็นนะครับว่าในหนึ่งองค์กรเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งที่เป็นการตลาดฝ่ายขายฝ่ายบริการ ก็ต้องนำเอา AI เข้ามาช่วย กระบวนการภายในองค์กรก็ต้องมีการนำเอา AI เข้ามาช่วย กระบวนการการการเงินก็ต้องมี AI นะครับ supply chain ทั้งหลายก็ต้องนำเอา AI เข้ามาช่วย นั้นในแง่ของมุมมองของ ผู้ ผู้บริหารนะครับ ถ้าเราเห็นข้อมูลเหล่านี้แล้วนะครับ เราต้องกลับมาดูแล้วว่าเฮ้ยในหน่วยงานของเราเนี่ย เราจะนำเอา AI เข้ามาช่วยอย่างไรได้บ้างนะครับ ซึ่งผมเชื่อว่า ถ้าเรามองจากตัวระบบแล้วนะครับ เทคโนโลยีที่จะมาพูดถึงณวันนี้เนี่ย ก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ERP ซี อาร์ เอ็ม Supply Chains นะครับ หรือระบบที่เป็นเกี่ยวกับแอปพลิเคชัน เรื่องของ transaction กับทางธนาคารต่างๆ เนี่ย มันจะต้องมีเรื่องของ AI เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ ถ้าเทคโนโลยีเหล่านี้เนี่ยไม่รองรับเนี่ย มันก็อาจจะทำให้เรา ล้าสมัยนะครับ แล้วก็อาจจะทำให้เราล่าช้า แล้วก็อาจจะตกขบวนไปในเรื่องของงานธุรกิจได้ด้วยเช่นกัน นะครับ นี้เราก็พูดถึง AI เยอะแยะแล้วนะครับ แล้ว AI มันคืออะไรล่ะ นะมันฉลาดขนาดนั้นจริงเหรอนะครับ อะไรคือนิยามของคำว่า AI เนาะนั้นเขาก็บอกว่า AI เนี่ยนะก็คือเครื่องจักรนะครับที่มีความสามารถในการที่จะเรียนรู้แล้วก็เข้าใจนะครับในองค์ความรู้ ที่มีเยอะแยะมากมายที่เราป้อนเข้าไปในข้อมูลนะครับในระบบ การ ให้เครื่องจักรนะครับหรือ machine หรือเครื่องคอมพิวเตอร์เนี่ยเรียนรู้ต่างๆได้ มันก็สามารถที่จะทำอะไรรับรู้ มีการใช้เหตุผล และก็นำมาใช้ในเรื่องของการแก้ปัญหาได้ นะครับ ถ้าเราจะสังเกตตัวอย่างง่ายๆเลยอย่าง ChatGPT เนาะ ChatGPT ก็มีการนำเอาข้อมูลนะครับที่อยู่ใน อินเทอร์เน็ตทั่วโลกนะครับเป็นข้อมูลเหล่านี้เข้ามาทำไมครับ รับรู้และเรียนรู้นะครับ เมื่อเราป้อนคำถามไป ก็จะเกิดการให้เหตุผลต่างแล้วก็จะมีการให้คำตอบ โดยการนำเอารวบรวมข้อมูลที่อยู่ในโลกของอินเทอร์เน็ตเนี่ยที่เป็น Big Data ขนาดใหญ่เนี่ยนะครับเข้ามาตอบคำถามในการแก้ปัญหาแต่ละครั้งแต่ละครั้งไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็น basic พื้นฐานของการ เข้าใจนะครับของคำว่า AI หรือ Artificial Intelligence นะครับอย่างง่ายๆนะครับ ซึ่งตรงนี้เองนะถ้าในแง่ของธุรกิจเองนะครับ เราก็รู้แล้วว่าเอ๊ะ AI เนี่ยมันช่วยในเรื่องของการรับรู้การแก้ปัญหา มีเหตุมีผลนะครับ แน่นอนมันอาจจะไม่ได้เหมือนมนุษย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคืออย่างน้อยเนี่ยมันช่วยเราแก้ไขปัญหาได้ อย่างน้อยมันช่วยสามารถทำงานในบางอย่างที่ที่มนุษย์นะครับไม่อยากจะทำแล้วนะครับ หรืออาจจะทำไม่ได้ด้วยซ้ำไปนะครับ เช่นข้อมูลมากๆ การจำอะไรต่างๆเนี่ยบางทีเนี่ยมนุษย์อาจจะสู้ไม่ได้นะครับ อันนี้ก็มีการทำ survey นะครับจาก สองร้อยห้าสิบ ผู้บริหารทั่วโลกนะ เขาก็บอกว่าเอ๊ะเป้าหมาย ในการที่เราจะนำเอา AI เข้ามาช่วยเนี่ย อะไรควรจะเป็นเป้าหมายหลักๆก่อนดีกว่านะครับในการที่จะนำเอา AI เข้ามาช่วย เราเราน่าจะลงทุนในจุดๆนั้นนะครับเพื่อจะทำให้การเขาเรียกอะไร รายได้นะครับกำไรแล้วก็ทำให้ธุรกิจเนี่ยสามารถจะยั่งยืนได้สูงสุดเลยนะครับเกินครึ่งนะแล้วก็จะพูดถึงเรื่องของการเพิ่มฟังก์ชันต่างๆที่อยู่ในตัวสินค้าแน่นอนบริษัทเองรถยกอย่างรถยนต์แล้วกันนะครับถ้าคุณยังขายรถยนต์ธรรมดาอยู่นะครับที่เป็นสันดาปภายในนะคงไม่รอดละคุณต้องเริ่มมองละที่เป็น อี วี นะครับหรืออะไรจะเป็นไฮบริด แล้วต้องมองเรื่องของสมองนะครับความสามารถในการขับขี่ของรถยนต์เป็นอย่างไรบ้างความสามารถในการรับรู้สมรรถนะต่างๆนะครับของถนน AI จะมาช่วยปรับปรุงเขาเรียกความสามารถของตัวรถยนต์ต่างๆได้ดีมากน้อยขนาดไหน นะอันนี้ก็เป็นเรื่องของฟังก์ชันหรือตัว Product นะครับลองมานะครับก็เป็นในเรื่องของการ จัดการนะครับเรื่องของ การปฏิบัติการภายในองค์กรนะครับให้มันดีมากขึ้นมีกระบวนการที่ดีมากขึ้นนะครับสามารถขึ้นและ optimize คือได้เขาเรียกประสิทธิภาพที่ดีมากยิ่งขึ้นนะครับอันนี้ก็นำเอา AI เข้ามาช่วยในเรื่องของกระบวนการต่างๆได้นะรวมไปถึงงานที่เป็นอะไรที่เกี่ยวกับ การทำงานของหน่วยงานหรือพนักงานนะครับที่เป็นอะไรงานที่มันซ้ำๆซากๆเนี่ยก็สามารถได้เอา AI เข้ามาช่วย นะครับแล้วก็มีเรื่องของการจัดการในเรื่องของการตัดสินใจการนำเอา AI นะครับมาดูในเรื่องของข้อมูลและวิเคราะห์นะครับแล้วก็ช่วยผู้บริหารหรือว่าให้ผู้จัดการนะครับหรือคนใช้งานเนี่ยสามารถจะนำมาใช้ในการตัดสินใจได้มากยิ่งขึ้นนะรวมไปถึงการนำ AI มาสร้าง Product ใหม่ๆต่างๆเหล่านี้เป็นต้นอันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งแล้วกันนะครับว่าจากแบบสอบถามเหล่านี้เนี่ยนะเขานำเอา AI เข้ามาใช้ได้อย่างไรบ้างนะครับผมก็มีตัวเลขอันหนึ่งนะครับอันนี้ของ McKinsey เขาบอกว่าอะไรฮะ AI เนี่ยสามารถจะทำเงินได้นะครับโดยในสหรัฐอเมริกาเนี่ยสามารถทำเงินได้มากกว่าหกร้อยล้านเหรียญสหรัฐนะครับในธุรกิจค้าปลีกนะสร้างรายได้นะครับมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในธุรกิจที่เป็นธนาคารนะครับและสามารถที่จะสร้างรายได้นะครับมากกว่าร้อยละ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ในธุรกิจขนส่งและ คณะพนะ <coughs> แล้วก็คมนาคมนะครับอันนี้ก็จะเห็นว่า AI เนี่ยนะมันสามารถช่วยนะครับ สร้างฟังก์ชัน บริการต่างๆให้ดีมากยิ่งขึ้นช่วยให้นะครับบริษัทเนี่ยสามารถที่จะมีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆแล้วก็ตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้นะอันนี้ก็จะเห็นประโยชน์ของการนำเอา AI เข้ามาใช้มากยิ่งขึ้น แต่ในแง่ของตัว ERP แล้วนะครับเราก็สามารถที่จะเจาะลึกลงไปอีกทีหนึ่งได้ว่า AI เนี่ยจะเอามาช่วยอะไรได้บ้างนะครับ ในแง่ของ ERP ผมอาจจะนะครับ มองได้เป็นสามส่วนหลักๆก่อนละกันนะครับ จริงๆอาจจะมีมากกว่านี้นะ แต่สามส่วนหลักๆเนี่ยจะมีอะไรบ้าง หนึ่ง ตั้งแต่การนำเอา AI เข้ามาช่วยในเรื่องของการวิเคราะห์นะครับ แล้วก็เอามานะครับในเรื่องของ transaction ต่างๆที่เกิดขึ้นในระบบนะครับ เอามาช่วยในเรื่องของการตัดสินใจให้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ จากเดิมการตัดสินใจโดยที่ คิดไปเองนะครับ วิเคราะห์ไปเองนะครับ ไม่มีข้อมูลเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ ตอนนี้เราทำไม่ได้แล้วนะครับ เราควรจะต้องเอา AI นะครับ เข้าไปดึงข้อมูล transaction ประวัติเก่าๆที่เกิดขึ้นในระบบนะครับ พฤติกรรมของผู้บริโภคนะครับ การผลิตต่างๆเหล่านี้เนี่ยเข้ามาช่วยสู่กระบวนการนะครับ และจะทำให้การตัดสินใจเนี่ยดีมากยิ่งขึ้น การพยากรณ์การขาย การสต็อกนะครับ การจัดการในเรื่องของข้อมูลนะครับต่างๆที่เกิดขึ้นกับลูกค้าแต่ละรายประเมินได้นะครับ ผมเชื่อว่า AI เนี่ยสามารถที่จะเอามาช่วยตรงนี้ได้ด้วยนะแต่ผมเชื่อว่าทางใน session ถัดไปเนี่ยก็จะมีข้อมูลตรงนี้ให้เห็นว่าเออ ERP ยุคใหม่นะครับ ยุค AI เนี่ยมันสามารถทำได้ขนาดไหนนะครับ ถัดมานะครับ ผมเชื่อว่าตัว AI เนี่ยมันเอามาช่วยในเรื่องของงานที่ซ้ำๆนะครับ โดยเฉพาะงานที่จะต้องป้อนข้อมูลเข้าไปสู่ระบบนะการคีย์ข้อมูลด้วยแบบ manual นะครับ มันอาจจะทำอะไรให้มันยุ่งยาก และมีโอกาสที่เป็น human error สูงนะครับ แต่ถ้าเรานำเอา AI เข้ามาช่วยในการโหลด Data เข้าสู่ระบบนะครับ เข้าไปยัง Database ตรงนี้เนี่ยมันก็จะทำให้เราก็จะสามารถประหยัดเวลาได้นะครับ เราสามารถที่จะลดความผิดพลาดของการป้อนข้อมูลลงไปได้ด้วยเช่นกัน ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งเลยนะครับ ที่การนำเอา AI เข้ามาช่วย หลาย ๆ ที่จะพูดถึงเรื่องของ invoice หลาย ๆ ที่พูดถึงเรื่องของการนำเอาข้อมูลนะครับ ใบสั่งซื้อต่างๆเข้าสู่ระบบนะตรงนี้เนี่ยนะครับ โดยเฉพาะธุรกิจที่เป็น retail ธุรกิจที่มี transaction เยอะ ๆ มันก็คงจะวุ่นวายพอสมควร เดี๋ยวเราจะมาดูแล้วว่า ERP เนี่ยมาช่วยตรงนี้ได้อย่างไรบ้าง และสุดท้ายนะครับ ในกระบวนการทำงานของทั้งหมดเนี่ยผมเชื่อว่านะครับเราจะมีเรื่องของ workflow นะครับนั้นเมื่อมีการทำงานที่เป็นลักษณะกระบวนการขั้นตอนต่างๆนะถ้าเรามี AI นะครับมาดึงข้อมูลนะครับที่เป็น Data นะครับในธุรกรรมต่างๆ และสามารถที่จะแนะนำในแต่ละกระบวนการในแต่ละช่วงการทำงานได้ มันก็จะทำให้นะครับในเรื่องของการตัดสินใจเนี่ยนะครับหรือว่าการ suggest หรือแนะนำต่างๆ ในแต่ละกระบวนการเนี่ยมันก็ดีๆมากยิ่งขึ้น แล้วมันก็จะทำให้การทำงานเนี่ยมันเริ่มมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น โอกาสที่จะผิดพลาดต่างๆเนี่ยมันก็จะมีน้อยลงนะครับ อันนี้ผมอาจจะพูดถึงเรื่องของระบบ ซี อาร์ เอ็ม ก็มีเหมือนกันนะครับ ที่จะเป็นลักษณะของที่เป็น workflow นะการที่แนะนำว่าการได้ลูกค้ามาใหม่นะครับ การที่ได้ลูกค้าเหล่านี้มีการให้ rating การที่เราจะตัดสินใจว่าลูกค้าแต่ละรายเนี่ยเราควรจะต้องใส่ resource หรือว่าจะต้องเอ่อเข้าไปแนะนำลูกค้าหรือปิดการขายต่างๆ อย่างไรบ้างเนี่ยระบบ AI เนี่ยมันสามารถที่จะให้เขาเรียกว่า rating score ได้แล้วก็สามารถช่วยให้เราเนี่ยตัดสินใจในเรื่องของการทำงานได้ดีมากยิ่งขึ้น อันนี้ก็จะเป็น สาม ประเด็นหลักละกันนะครับว่า ERP เนี่ยจะต้องการนำเอา AI เข้ามาช่วยอย่างไรบ้างนะครับตัดสินใจดีขึ้นนะครับทำงานที่เป็น ซ้ำๆนะครับเรื่องของ data manual เนี่ยนะครับอาจจะต้องหมดไป และสุดท้ายก็จะปรับปรุงในเรื่องของ workflow นะครับอันนี้ก็จะแสดงให้เห็นว่า AI เนี่ยมันช่วย ERP ได้อย่างไรบ้าง แต่แน่นอนนะครับการนำ AI เข้ามาช่วยเนี่ยมันก็ไม่ได้ว่าง่ายนะครับมันไม่ได้ว่าเฮ้ยเราไปซื้อซอฟต์แวร์หรือไปซื้อเทคโนโลยีมาแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะทำได้เลยทันทีนะนี่มันก็ไม่ได้ง่ายๆ มันก็เลยมีความท้าทายเหมือนกันนะครับว่า AI เนี่ยณวันนี้เนี่ยเรามีคนพร้อมไหมเทคโนโลยีเราพร้อมไหม skill เราพร้อมขนาดไหน Data ที่มีอยู่เนี่ยมันเป็นอย่างไรยังไซโลอยู่เปล่ายังกระจัดกระจายอยู่หรือเปล่านะครับคุณภาพดีหรือเปล่าไอ้เหล่านี้เนี่ยมันจะทำให้ AI เนี่ยอาจจะตัดสินใจพลาดหรือผิดไปก็ได้ เราต้องมีการจัดการเรื่องของข้อมูลเหล่านี้ให้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับเรามี business case อย่างไรบ้าง ในการที่จะกำหนดเรื่องของกลยุทธ์ของธุรกิจให้ถูกต้องโดยที่เราจะต้องขยับขยายจากธุรกิจที่เป็นสมัยก่อนเราจะพูดถึง traditional มาเป็น digital transformation ตอนนี้กลายเป็น AI firm แล้วเฮ้ยทำยังไงให้องค์กรเรากลายเป็น AI มากยิ่งขึ้นนะครับ การนำให้ AI เนี่ยมาช่วยตัดสินใจเรื่องของกลยุทธ์ต่างๆ เป็นอย่างไรบ้างนะครับ เรื่องของศีลธรรมนะครับ เรื่องของข้อมูล นะครับที่มันเป็น privacy ต่างๆเนี่ย AI เข้ามาเกี่ยวข้องเราหรือเปล่า มันไม่ใช่ว่าปล่อยให้ AI จัดการเองทั้งหมดแล้วสุดท้ายแล้วนะครับข้อมูลอะไรบางอย่าง AI อาจจะไม่เข้าใจนะครับว่าเรามีกฎหมายบางอย่างในเรื่องของ privacy หรือศีลธรรมต่างๆเนี่ยมันอาจจะทำให้การทำงานเนี่ยมันอาจจะผิดพลาดไปก็ได้นะอันนี้ก็อาจจะต้องระมัดระวังด้วยยกตัวอย่างเช่นการแชทแชทไปแชทมาข้อมูลหลุดเนี่ยอันนี้ก็อาจจะต้องมีความเสี่ยงด้วยเช่นกัน นะครับรวมไปถึงเรื่องของ ข้อจำกัดหรือ regulation ต่างๆของทางฝั่งรัฐบาลต่างๆ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งความท้าทายแล้วกันนะครับในบางประเทศเองก็ไม่อนุญาตให้นำเอาระบบ AI เข้ามาใช้นะครับเพราะว่ายังเห็นว่านะครับผู้ใช้งานในประเทศเองหรือข้อมูลต่างๆเนี่ยมันอาจจะไม่พร้อมก็มีการปิดกั้นนะครับไม่ให้เอา AI เข้ามาใช้ยกตัวอย่างเช่นอย่าง ChatGPT ในบางประเทศเนี่ยก็ใช้ไม่ได้เป็นต้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นหนึ่งใน ส่วนหนึ่งของความท้าทายที่เกิดขึ้นจากการนำเอา AI เข้ามาใช้นะครับงั้นกล่าวโดยสรุปนะผมบอกว่า ปัญญาประดิษฐ์หรือ AI นะครับมันอาจจะมีมานานแล้วนะแล้วก็มีความเข้มข้นมากยิ่งขึ้นและณวันนี้ก็เข้มมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะเรามีทั้งอินเทอร์เน็ตมีทั้งดิจิตอลมีทั้ง user มีทั้งผู้บริหารต่างๆที่พร้อมที่จะนำเอา AI เข้ามาใช้นะครับนั้น AI หรือปัญญาประดิษฐ์เองก็จะกลายเป็นเทคโนโลยีที่มันล้ำ หน้ามากขึ้นและมันเชื่อว่าสามารถที่จะช่วยในเรื่องของการแก้ไขปัญหาได้ นะแล้วก็ต่อไปในอนาคตมันจะเข้ามาสู่ระบบ ERP มากยิ่งขึ้นกล่าวได้ว่าผมว่ามันแบบ สามารถที่จะทำให้ฟังก์ชันหรือการทำงานของระบบ ERP เนี่ยทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพแบบไร้ นะครับข้อจำกัดนะครับแล้วมันจะทำให้ มูลค่านะครับหรือว่าการทำงานขององค์กรเราเนี่ยนะครับสามารถสร้างมูลค่าต่างๆได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วผมก็หวังว่าธุรกิจไทยนะครับและพวกเราเองเนี่ยสามารถที่จะนำเอา AI เข้ามาช่วยแล้วก็สามารถจะทำให้เกิดประโยชน์ได้สูงที่สุดนะครับ เดี๋ยวในช่วงถัดไปนะเดี๋ยวเราคงจะมาพูดถึงว่าระบบ ERP นะครับซึ่งวันนี้เราจะพูดถึงเรื่องของ SAP Business One นะครับซอฟต์แวร์ขนาด SMB เขาเอา AI มาช่วยได้อย่างไรบ้าง ซอฟต์แวร์ขนาดใหญ่เขาก็มี AI ของเขาและขนาดเล็กกลางเนี่ยนะครับตัวแค่นี้ราคาไม่ได้แพงมากนะครับยังมี AI มาช่วยการทำงานได้ขนาดนี้เลยหรือนะครับเดี๋ยวก็จะมีในช่วงถัดไปนะครับ